สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 48 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบโปรโมชั่นพิเศษมากมายภายในงาน เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนเพื่อรับถุงผ้าด้วยนะคะ ไปค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานลุ้นรับของรางวัลเพียบเลยค่ะ